น้องคะสวัสดีค่ะมื้อนี้นะคะ มาพบพ้อกับสาวคำพลอยอีกแล้ว พี่น้องคะงึดแฮงงึดในคนที่แบบว่าโอ้โหบูลลี่คนอื่นว่าคนอื่นทั้งที่ไม่ดูตัวเองเลย พี่น้องล่าสุดนี้นะคะ ได้ไปเจอคลิปที่เป็นอ่าเหมือนกับว่าเป็นองค์กรหรือทีมงานเนี่ยที่อยู่ในเสียงวิหค แล้วเพิ่นได้ถ่ายช่วงหนึ่งนะคะ ของย่าลำดวนก็คือ คุณย่าของน้องอ๊ะอายสกุณาพรนั่นเองถ่ายลงในช่วงวันงานที่ว่างานบวชของพระเอกอ่าตอนนี้ก็คือเป็นหลวงพี่แหละเนาะเป็นหลวงพี่โดนธนาดลแล้วตอนนี้อ่ะแล้วทีนี้อ่ะก็เกิดโจมตีบูลบูลลี่อ่าคุณย่าอย่างแบบพี่น้องคะคือแบบโอ้ยจักบูลลี่เฮ็ดหยังทำไมไม่ดูให้มันเป็นความแบบม่วนให้มันเบิงแบบสร้างสรรค์เป็นหยังคือมาคอมเมนต์จังซี่แล้วสาวคำพลอยได้ไปส่องอ่าคนที่มาคอมเมนต์พี่น้องคะเฒ่าพี่น้องคะเฒ่าคักเฒ่าแน่เทิงเฒ่าเทิงบ่สดใสพี่น้องคะเนี่ยก็คือล่าสุดนี่นะคะ ได้ไปเจอคลิปเลยเนาะได้ไปเจอคลิปอ่ะก็ดูว่าเออเนี่ยคลิปเนี้ยลำดวนเต้นกะเออน่ารักดีเออเป็นกันเองมันก็เต้นเพราะความม่วนความซื่นเพิ่นแล้วบังเอิญพี่น้องคะไปเปิดทีนี้ ไปเลื่อนดูคอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์ก็ไปเจอไปบังเอิญเจอแบบอ้าวมันแรงเกินไปไหมทำไมมาบูลลี่กันขนาดนี้ แค่แสดงออกแค่เต้น แค่ม่วนแค่ซื่นกลับมาคอมเมนต์ทางลบให้เขาแบบเกิดแบบเออถ้าเพิ่นได้มาเห็นก็สิรู้สึกแบบว่าน้อยใจไปก็เลยก็ว่าได้พี่น้องคะสำหรับคอมเมนต์นี้คือแบบมันแรงมาก แล้วมันไม่ใช่แค่คอมเมนต์เดียว มันเยอะมากๆเลยนี่แหละ ก็อยากจะบอกว่าถ้าไม่ชอบ ก็ขอให้เลื่อนผ่านแค่นั้นเอง เออบ่มักก็เลื่อนผ่านจบๆไปอย่ามาคอมเมนต์ให้ผู้อื่นเขาเกิดความเสียหายจั่งซี้ไผเห็นไผก็เออ มันบ่ถูกต้องแล้วบ่แม่นแล้วที่มาว่าให้เขาใหม่มาเว้าให้เขา จนเจ้าของอ่ะ แบบเจ้าของก็แฮ่งแบบแฮ่งคักกว่าเขาอ่ะที่มาว่าให้ย่าลำดวนน่ะเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวจะเปิดคลิปให้ดูสำหรับที่เป็นประเด็นที่คุณย่าลำดวนได้เต้นออกมาพี่น้องเนาะเนี่ย เป็นคลิปนี้เลย อ่าทางอ่าเป็นเพิ่นได้ถ่ายลงเนาะแบบทีมงานนี่แหละในองค์กรนี่แหละได้ถ่ายลงให้เราได้เห็นกันนี่เลยพี่น้องคะเป็นคลิปนี้เลยอ่ะเพิ่นก็เต้นแบบ เออ ก็ enjoy นะ ก็ไม่ได้เต้นแบบ แบบจั่งใดอะพี่น้องคะคือเต้นแบบโอเคอะสมสมแบบการเป็นที่อ่าเป็นย่าเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะเป็นผู้ใหญ่เนี่ยเนาะเพิ่นก็เต้นแบบปกติของที่แบบเขาเต้นกันเนี่ย มันเป็นการเต้นที่แบบว่า ไม่มีอะไรที่ดูไม่ดีเลย เนี่ยพี่น้องคะมันกับ enjoy กับรถแห่เนาะในการแห่ไปครั้งนั้นนั่นเองเนี่ย ก็คือเต้นน่ารักมาก แต่ว่าขออนุญาตปิดเสียงไว้นะคะ พี่น้องคะเป็นเสียงเพลงเนาะอาจจะแบบว่ามีอ่าเรื่องเรียบลิขสิทธิ์หยังตามมาอีกก็ว่าได้เนี่ย เป็นบรรยากาศในช่วงงานบวชนั่นเองเนี่ย แค่นี้เองพี่น้องคะแค่นี้เลย แล้วแฟนคลับแต่ละคนคนที่เขารู้ดีอ่ะ คนที่เขาแบบรักอ่ะเขาก็บอกว่าเออเนี่ยน่ารักมากเลยค่ะ คุณย่าอ่าคุณย่าเต้นเนี่ยน่ารักแฮงทั้งบอสนกอ่ะบอสหัวหน้าวงก็มาคอมเมนต์เหมือนกันบอกว่าโอ้ยนี่แหละยายดวนของแท้เพิ่นว่าพี่น้อง ยายยายลำดวนน่ะก็มาคอมเมนต์ด้วยกันพี่น้องคะสำหรับอ่าในคลิปคลิปนี้มันก็ว่าโอ๊ยมาถ่ายลงอยากอายจังซี่ก็แซวกันไปแต่แต่ว่า เพิ่นนะคะก็บ่ได้แบบว่าบ่ได้สิมาเอาเรื่องบ่ได้สิมาติอิหยังมันก็เออเนี่ยแซวๆกันซื่อๆแต่เนี่ยมันเราได้ไปอ่านแล้วก็แบบรู้สึกไม่สบายใจเหมือนกันเพราะว่า ในวันนี้อ่ะในในในตอนวันนี้อ่ะก็คือยังมีคอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์พูดคุยพิมพ์เข้ามาว่ามันเป็นคลิปแบบเออมันเป็นคลิป real เนาะเป็นคลิปที่คนทุกๆคนสามารถเข้ามาดูได้ในในในคลิปนี้นั่นเองคือเป็นคลิปสาธารณะทุกคนคือทั่วสารทิศสามารถไปดูได้แล้วแต่ละคนเข้ามาดูแล้วก็มาคอมเมนต์อย่างนั้นอย่างนี้คือเยอะมากพี่น้องค่ะโอ้ยงืดน้ำแล้วคนกับอัน คอมเมนต์แบบว่า บ่ให้เกียรติกันเนี่ยยายลำดวนก็คือคุณย่าอายแฟนเพจก็มาคอมเมนต์เหมือนกันเนี่ยบอกว่าเจ้าตัวนะคะออกมาคอมเมนต์บอกว่าเนี่ยจอยเอ้ยลงอีหยังน้อแม้ไม่อยากอายแท้เนี่ยก็คือแบบเป็นคำที่แบบแซวๆกันเฉยๆนั่นเองนะคะแล้วทีนี้เดี๋ยวพี่น้องคะขอหาคอมเมนต์นั้นก่อนคือแบบเดี๋ยวไปซองเบิ่งแล้วโอ้ยจะคือกาพี่เมเขาจังซี่จะคั่วเบิ่งจากของย่ายประมาณนี้ค่ะพี่น้องคะเดี๋ยวขออนุญาตสักครู่นึงนะคะในการถามว่าคอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์คือเยอะจริงๆสำหรับคลิปคลิปนี้นั่นเองอ่าบางคนก็ว่าโอ๊ยน่ารักค่ะค่ะคุณย่าลำดวนมีความสุขที่สุดเลยอ่าพี่น้องคะอืมต่อไปนี้ขอให้ย่ามีความสุขเป็นแต่ละยิ้มนะคะเนี่ยส่วนมาก เอฟ ซี แต่ละคนแบบพูดดีกันทุกคนอืม หลานลองยาเต้นสนุกมากค่ะ มือแรกพ่อจ้าไปหาอีหลายายบอสดใสปานนี้เลยตอนนี้คือยิ้มเหมือนมีความสุขมากเลยจ้าพูนะพี่น้องคอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์คือแบบดีมากดูย่าลำดวนมีความสุขมากๆเลยอ่าพี่น้องนี่เลยไปเจอคอมเมนต์หนึ่งคือแบบตึงเข้ามาเลยสำหรับเป็นคอมเมนต์นี้พี่น้องคะเพิ่นคอมเมนต์ไปว่าอึงเต้นว่าจะพี่น้องคะมันมันแรงไปไหมแค่คอมเมนต์แบบ ให้มันได้ดีกว่านี้หน่อยไหมถ้าจะมาคอมเมนต์น่ะถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่านไปเลยแล้วทีนี้ไปดูอ่ะไปดูคนที่มาคอมเมนต์นะว่าต่างกันพี่น้องคะโอ้ย เทิงเฒ่าเทิงบอสดใสเทิงแบบโอ้ยจักอายุจักปีเลยกะคือจังวายนะพี่น้องเนาะผู้เฒ่าแบบ เหมือนกับว่ายังไม่เข้าใจในโลกโซเชียลยังไม่เข้าใจในโลกออนไลน์เท่าไหร่ออกมาคอมเมนต์ออกมาบูลลี่เขาเกิดมือนึงเขาฟ้องให้เขาว่าให้ซังสี่ก็สิแบบโอ้ยออกมาขอโทษออกมาไหว้จังสักจังสี่เนี่ยแล้วแฟนคลับแต่ละคนแบบดีเยี่ยมมากออกมาปกป้องออกมาคอมเมนต์คุณย่ากันอย่างล้นหลามมากๆเลยค่ะพี่น้องคะแล้วคนก็ว่าปากเหรอคะที่พูดออกมาน่ะเออจะพูดอะไรให้คนอื่นหัดมาดูตัวเองบ้างด้วยนะคะกรุณาอยู่ในพื้นที่ของตัวเองด้วยนะคะอีเถาเนี่ยแหละค่ะพี่น้องคะเถาคักเถาก็ยังลำดวนอีกโคตรบาไหนะพี่น้องงืดคัก เออแล้วคนก็ว่าบวกหนึ่งจ้าว่าจะเมนอยู่ความสุขของย่านานๆครั้งและนี่คืองานบวชได้บุญด้วยกันเออคุณก็ไม่คุณก็ไม่สมควรจะว่าคุณย่าแบบนั้นนะคะนิสัยนิสัยไม่ดีเลยบูลลี่คนอื่นบ่เบิงหน้าเจ้าของน้อยย่ายป๊าดบอกบอกว่าเบิงอันสังขารเจ้าของน้อยย่ายพูนะงืดเทพพี่น้องคะแล้วคอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์คือแบบ อ่ายายคนนี้อ่ะโดนทัวร์ลงเลยก็ว่าได้ เพราะว่าคอมเมนต์แฟนคลับก็ไม่ยอมเนาะมาว่าให้อ่าคุณยาเดี๋ยวยังไงในอ่าในเรื่องราวนี้ที่เต้นออกมาแบบมันก็น่ารักมันก็แบบ entertain ดีไม่ได้ดูแบบมีอะไรให้แบบ เออบอยที่มันยังเห็นแบบบสบายใจมันก็คือแบบแต่ละคลิปแต่ละช่วงคือแบบมันมันม่วนมัน joy ไปนำกันทุกๆ ทุกๆคลิปทุกๆอ่าในการที่เพิ่นออกมาออกสเต็ปในการเต้นก็คือแบบใครเห็นใครก็หัวเราะใครเห็นใครก็ตกหลุมรักแล้วมีย่านี่แหละพี่น้องคะอคติบักคักเลย เนี่ยย่ายจะเป็นหยังหลายบอเจ้า ควรกินยาครบตามที่หมอสั่งนะคะอ่าสมอง แน่ใจนะคะนั่นคือสมองคน เออ พี่น้องคะเลิศบ่ละไม่ให้เกียรติคนอื่น ก็อย่างก็อย่าอย่าหวังว่าคนอื่นจะให้เกียรตินะคะ เออ ความสวยงามมันอยู่ที่ใจค่ะ เนี่ย มาด่ามาเหม็นด่าโอ้ เป็นคำที่แรงมาก อีเด็กอะจุดจุดจุด แล้วคนเหม็นก็คือ โอ้ย พี่น้องคะ ผู้เฒ่า ผู้เฒ่าแบบว่า งึดแฮงในเรื่องราวนี้ ข้อยบ่รู้ว่าเจ้าเป็นไผเด้อ แต่เว้านำดี เว้านำคนดีบ่เป็นบ่ เออ มาเบิ่งก็อย่าคอมเมนต์มาแบบนี้ แบบนี้เดี๋ยวสิเฒ่า เดี๋ยวสิบ่ได้เฒ่าตายเนี่ย เจ้าของคลิปออกมาตอบกลับยายคนนี้คือเป็นคำที่แรงมากพี่น้องคะเนี่ย คอมเมนต์นี้เลยเป็นคำที่แรงมาก ไม่อยากอ่าน เดี๋ยวมันจะแบบว่ามันรุนแรงเกินไปนั่นเองเนี่ยแหละ แต่ว่าส่วนมากคือ เอฟ ซี แต่ละคนก็คือให้กำลังใจ ย่าดำดวนก็แบบเออ อย่าเสียใจนะคะย่าเรื่องแค่นี้เองเนี่ยแหละ แต่เรื่องทั้งเรื่องคือ อ่าเราเป็น เอฟ ซี เราไม่สมควรที่จะมาคอมเมนต์ให้เขาแบบ มาคอมเมนต์ในผู้อื่นแบบเสียหายมาคอมเมนต์ให้ผู้อื่นบ่สบายใจ เรื่องการบูลลี่นี่คือแบบมัน มันยืนหนึ่งมากในเรื่องนี้ แต่ก็ให้เบาลงบ้างสำหรับ เจอเจอเยอะมากพี่น้องคะสำหรับอ่ะแม่ๆที่เพิ่นแบบว่ายังอคติอยู่ยังแบบเป็นปสดอยู่อะเยอะมากๆเลย แล้วก็อยากจะให้ถ้าใครนะคะ ได้ดูคลิปนี้อยากจะให้แบบว่า อ่าจะคอมเมนต์อะไรเนาะก็ให้ระวังในการคอมเมนต์ด้วยนั่นเองพี่น้องคะนี่แหละ วันนี้ก็มีเรื่องราวที่แบบว่าโอ้โหมันไม่สมควร ไม่สมควรอย่างมากในการที่ออกมาคอมเมนต์ในพื้นที่ของเขาแล้วพูดให้เขาแบบนี้บูลลี่เขาแบบนี้มันหมดยุคแล้วค่ะในการบูลลี่เออ ทุกวันนี้คือแบบเป็นตัวของตัวเองดีที่สุดแล้วนะคะ นั่นเองค่ะสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะจะมาอัปเดตข่าวๆอยู่ครั้งหน้าค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ